เล็บบางแต่ว่ามีความช้ำของมันเยอะ ไม่ต้องเกร็งนะลูก เอาให้สุดลูก มันจะได้ออกหมดนะครับ แล้วก็มันจะได้หาย เพราะว่าบางทีมันค้างโคนนี่แหละลูก พอค้างโคนอ่ะ มันก็ไม่หายสักที โอ้โห อย่างลึกเลยลูก อย่าเกร็งนะอันนี้ โอ้ยพี่กลัว โอ้โห ขาดขาดนิดนึง ขาดนิดนึง
ยูโรอย่าเกร็งนะยิ่งเกร็งยิ่งเจ็บนะ
ขาดลูก ขาดนะยิ่งมันขาดลูก เดี๋ยวมันจะออกไม่สุดนะครับ พี่ขออนุญาตนะ อย่าเกร็งนะลูก
พี่เขาจะรู้หลักการ
โอ้โห ใหญ่มาก โอ้ย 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 คือที่เก่งหนึ่งคือกลัวขาด
พี่ก็ลุ้นไปด้วย
ทั้งคนทำทั้งคนโดนร้องพอกัน
โอ้ย
นั่งลุ้นน้องเขาไปด้วย
เสียงช่าง เสียงช่างหนักกว่าน้องอีก น้องแค่แบบ เฮ้ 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 แต่แบบ
หนูปวด
น้ำตาไหล
คือคือ
มาก
เลยเหรอลูก
คือตอนแรกหนูกลัวมันขาด เพราะขาดเสร็จแล้วเราก็ต้องทำอีกสองครั้งที่สอง
แต่มันจะโล่งไง
อืม
พอเราเห็นมันออกมาแบบเป็นโคนอย่างนี้เราไม่คิดไงว่าแบบเฮ้ยมันจะถึงขั้นแบบ
ใหญ่มาก
ตัวแบบโคนนะคะ รากมันอะออกมาได้ขนาดนี้
แสดงว่าน้องเขาต้องทนมากเนาะ
ใช่ใช่ตัวนี้แหละลูก ถ้าหนูเอาออกตัวนี้ได้นะเนี่ย ตัวแข็งเนี่ยขาวๆเนี่ย มันก็จะหายเลย หายขาดเป็นปลิดทิ้งเลย
ใช่ตั้งแต่ตั้งแต่หกเดือนมาเนี่ยแหละค่ะที่ไปนี่ก็คือเพิ่งไปหาหมอตอนปีใหม่แล้วกลับมาเป็น
โอ้โห อื้อหื อ
โล่งไหมลูก
ที่สุดเลยแหละ
ใหญ่มาก
เจ็บทีเดียวแต่มันหายไงลูกเลือดคงจะเยอะน่าดู
เลือดเยอะ เลือดเยอะ ดูดิ
เมื่อก่อนก็เคยทำให้เขาแต่ทำไม่สำเร็จเขาเป็นคนไม่กล้าล้วงลึกไง
เยอะไหม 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 โอเค
ไปทำกับคุณหมอก็เคมียาชาแต่ทำกับหมอหมอก็ฉีดยาชาไง
โล่งไหมลูก ไม่เป็นอะไรเลยใช่ไหม โล่งเลยใช่ไหมครับ เจ็บไหม
เจ็บครับ
อ๋อจะเจ็บ <laughs> แต่แต่แบบตอนนี้ไม่เจ็บแล้วใช่ไหม หมายถึงตอนนี้ไม่เจ็บแล้วไม่เจ็บแบบเล็บขบแล้ว
ตอนนี้ไม่เจ็บแล้ว
โอเค เจ็บอะเจ็บอยู่ <laughs> เพราะพี่ก็แบบว่าเข้าใจอยู่ว่ามันต้องเจ็บเนาะ แต่ว่าก็โอเคเนาะ ดีกว่าเราเป็นทรมานเนาะ เล็บขบเจ็บ เจ็บตอนทำดีกว่าเจ็บตลอดไปลูก โอเค
อีกข้าง
อีกข้างนะ อีกข้างนะ สู้ๆนะ สู้ๆนะ
ข้าง
โอ้โห
มีเล็บเล็กๆด้วย
เชื่อไหมข้างหนึ่งนี่สามนาทีครึ่ง ลุ้นเนี่ยแหละ ไอ้ลุ้นเนี่ยปาไปหนึ่งนาที ไอ้ลุ้นเมื่อกี้ก่อนจะตัด
น้องอดทนมากเลย
เก่งมาก ก็ผ่ามากี่รอบนะ หลายรอบแล้ว ล่าสุดนี่อะไรนะ ถอดออกนี่มกรา
ล่าสุด มกรา
เออ แต่ก่อนหน้านี้อีกกี่ครั้งจำได้ไหม
ไอ้ก่อนหน้านี้กี่ครั้งนะแม่
ก่อนหน้านี้เราทำกันเองเราไม่เคยไปหาหมอเลย
อืม
ตอนไปผ่า ครั้งแรกอะ
ตัดกันเองใช่ไหม
อะไร
เดี๋ยวตอนนั้นตอนนั้นตอนไหนนะ
ก็เพิ่งทำตอนต้นปี
ไม่ครั้งแรกสิ
ตอนเด็กๆอะเหรอโอ้ยหกเดือนเองค่ะ
โอ้นานเลยใช่ไหม โอ้ นานแล้ว อันแปลว่าเพิ่งถอดไปเมื่อกกราสรุป อ่า เดี๋ยวเราเอาออกนะ หนูต้องนิ่งนะลูก ห้ามชักเท้านะ
ตอนยังเล็กๆก็เป็นละ ถึงงงว่าทำไมถึงเป็นตลอด
โอ้ย หนูอย่าชักเท้าลูก เอาออกมา เออ เข้าใจว่าเจ็บ แป๊บนึงนะครับ โอ้ ใหญ่เหมือนกัน ใหญ่เหมือนกัน มา มา มาดู ดู ดู มาดู ดู ชักเท้า อย่าชักเท้า มาดูกัน มาดูกัน ดูกันนะ ดูกันนะลูก มา มาดูออกแล้ว ออกแล้ว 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 อึ๊บ โอ้โห โห ดูดิ
อืม
ที่มันค้างหนูเห็นไหมตรงเนี้ย เหลืองเป็นจะเขียวแล้วนี่ เนี่ย มันแบบ มันถึงที่สุดอะ มันจะเหลือง มันจะเขียว แบบกำลัง กำลังเป็นหนอง เรียกชุดเป็นหนอง เขียวๆอะไรเนี่ย
หนูเอาวิกยัดอะค่ะแล้วมันจะเช้ามามันจะยุบเลยอะ
ใช่ ดีขึ้นเลยแหละ
เอาอะไรนะคะ
วิกอะค่ะ
อืม
วิกที่ทา
เดี๋ยวพี่บอกวิธีทำนะ
ใช่ใช่
อ่ะ
อันเนี้ยเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเอา
ใช่พี่เอาแต้มแล้วยัดยัด
ข้างนี้ก่อนนะ
มันไม่แสบเหรอ
เข้าไปอะ ไม่ค่ะพอเช้ามามันจะยุบเลย
วิกที่มันเป็นเหมือนยาดมมันนะคะ
วิกที่ไว้อืมเวลาอะไรนะทาจมูกอะ
ทำจมูกเหรออ่าอ่าอ่าวิกบนตาราง
นั่นนะคะ
อ่ะยก
นะคะ
หายเลยอะค่ะ
อ่ามาข้างหนึ่งลูก ชึบ โอ้โห ข้างนี้ล่ะ ดูสิ
แต่มันจริงนะคะ
โอ้โห
คือยัด
อะไร
โอ้โ
เข้าไปในซอก
นะคะ
ห
อะค่ะ
มือมันก็จะถึงมันไม่รู้แต่มันไม่แสบเนาะมันช่วยเนาะ
ไม่ไม่แสบค่ะแล้วพอเช้ามาแผลจะแห้งจะยุบ
โอเค มา เดี๋ยวลุยข้างนี้กันต่อ แล้วดูดิ นิ้วกลางหนูก็เป็น นะ มา ต่อเลยนะ ข้างเนี้ยมันเบียด มันบิด หนู หนูต้องตัดตรงๆ เดี๋ยวกัน เป็นที่โครงกระดูกด้วย พับเท้า
ตัวเองถ้าตัดตลอดมันจะขึ้นอีกไหมอะ
ไม่ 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 ครั้งนี้ไม่เป็นแล้วค่ะ เดี๋ยวจะบอกวิธีนะ เดี๋ยว เดี๋ยวสักครู่นะ โอเค
ทนหน่อยลูก
อ่า โอเค ออกแล้ว
แป๊บเดียวพี่ก็ทำเร็ว
ให้มันออกถึงโคน ใช่ แน่นมากเลยตรงโคนอะ อุ้ยโอเคออกมาเลยโอ้โห เยี่ยมถ้าขาวๆอย่างนี้แปลว่าปลอดภัย พี่ผมเจ็บฝั่งนี้ครับพี่กด
พี่เขาเจอมาเยอะแล้วพี่เขาเก่งแล้วลูก
<laughs> มาอีกข้างหนึ่งสุดท้าย
แรกเจ็บ
สุดท้ายแล้วคนเก่งมา
อืม
กึ๊บเลยใช่ไหมมันไปสะเทือนลูกมันไปสะเทือน นะหนูทนนะคะหนูทนนะ ถึงโคนเมื่อไหร่ก็คือหายลูกปึ๊บเดียว นี่แหละหายแล้ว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 มามามาดึงกัน ดึงกันดึงกันนะ สู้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 อุ๊บ มาแล้วท่องไว้จะไม่เป็นแล้ว โอ้โหใหญ่มากดูดิออกมาปุ๊บเป็นไง เป็นไง เป็นไง โอ้โหนี่ไงโหอย่างหนาเลยนะที่มันทิ่มหนูดูดิแหลมด้วยนะด้วย เห็นไหมเราตัดอย่างนี้มันก็จะหายแล้ว โอเคโล่งไหม
ครับ
โล่งเลย <laughs> เสียงเปลี่ยนเลยอะรู้สึกแบบหมดแล้วค่ะ เรื่องของเรื่องไม่ใช่นะ <laughs> เสียงเปลี่ยนจากข้างทำที่แล้วครั้งแรกข้างแรกยังไม่เปลี่ยนอย่างนี้
เมื่อกี้ข้างเมื่อกี้สองข้างเลยเหรอลูก
อืมใช่ค่ะมันก็ออกด้วยลูกมันจะไปนั่น หนังแผล โอเค
ค่ะ
หาย โอเคครับเดี๋ยวทำแผลให้นะครับ